ขออภัยตัวนี้เป็นหวย น้องแมวนะคะ ใครจะ ติดตามอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เราให้ เฉยๆนะคะ หวยรกแมวนะคะฮานอยรวมนะคะ วันนี้ให้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เด่นเจ็ดกับห้านะคะ นะคะ ก็จัดไป เจ็ดนะคะ ก็เจาะไปเลยนะคะ เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ ตัวนี้ หวยน้องแมวนะคะตัวนี้ ชัดไหมคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยหวยน้องแมว นะคะวันนี้วันที่ วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสามวันนี้วันให้ได้ขอให้โดนตัวนี้นะคะ จัดไปค่ะเจ็ดค่ะสุดท้ายนี้แล้วก็บ๊ายบาย